ฤกษ์ดียุ้ยจีรนันท์นับถอยหลังคลอดลูกสาวได้เป็นคุณแม่ในวัย สี่สิบสาม ปี นับถอยหลังคู่รักยุ้ยจีรนันท์และธัญญ์ธนากร เตรียมตัวเตรียมใจจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้ว ซึ่งกำหนดคลอดยุ้ยได้เผยในรายการคุยแซบโชว์ว่าเท่าที่ดูฤกษ์ สิบเจ็ด เมษายน แต่จริงๆน้องคลอดได้ตั้งแต่ต้นเดือนเมษาแล้ว แค่สุดท้ายก็แล้วแต่เขาถ้าเขาจะมา หลังจากนั้นเธอและสามีจะโฟกัสไปที่การเลี้ยงลูกเป็นหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยืนยันว่าไม่ออกจากวงการ แค่เบรกเท่านั้น ขณะที่ล่าสุดยุ้ยจีรนันท์พร้อมด้วยสามี เช็คอินที่ห้องคลอดโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลเรียบร้อยแล้ว คาดว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ลูกสาวตัวน้อยก็จะออกมาสวัสดีชาวโลก โดยเจ้าตัวยังระบุข้อความว่า กายพร้อมใจพร้อม ฮึบฮึบ แฮชแท็กดาวน์โหลดเบบีแป๊บนะคะ อย่างไรก็ขอให้แข็งแรงปลอดภัยทั้งคุณแม่และลูกสาวนะคะ